ไหน
มอสโทรศัพท์มานี่แป๊บนึง
ดูดิ
มอส
ไอ้จิ้งจกเหี้ยต่อยกับเพื่อนกูหรือเปล่า
โทรศัพท์
เรือ แม่งดิ้นอ่ะ
ดีจริงๆสัตว์
ไปเร็ว
มันกัดนะ
ไม่กัด กูจับมัน
มันไม่ถ่ายเองมอส
ถ่ายไป
ตอนเด็กกูจับจนช่ำชอง เรียบร้อย <laughs> ไม่พลาด
ตัวใหญ่ปะ
ได้อีกตัวตัวใหญ่นะตัวเนี้ย
เอามาเล่นอย่างอื่นดีกว่า
มัน
เช็คนิ่งเลยจังเบบี้ เอามึงยกเลิกการติดตั้งไหมวะ เล่นเกมต่อ เกม มีเกมมีมดอยู่
ลองเล่น
แม่งเลยให้มันปากีปากีตบแม่งเลย
นี่คือวัตกรรมของพระเจ้าที่สร้างไอ้ตัวเหี้ยนี้ขึ้นมา
เดี๋ยวไปเร็วถ่าย จับจับ
อย่าเอาหน้ากูกูไม่เอาเครดิต
จับนิ่งนิ่ง เต็มที่ ทางนี้ทางนี้เอกเดี๋ยวทางนี้
กูเล่นเกมนี้
ทางนี้ทางนี้
ตัวจริงสำหรับกูบี
โอ้
ไอ้เหี้ย
เต็ม เฮ้ยโหยังไม่ทันปลาเลย
ฮะ เจอละ
บีบี
ดูเสานะ เดี๋ยวอยู่ห่างดูเสาดูตรงเสาไว้อะ เสานี่ไงเห็นยัง
เอาวะ
เห็นยัง
ยัง
เห็นยัง ไปไหนละ เฮ้ยมึงอย่าทำให้มันหนีดิ
เยอะ หาก่อน
เรียบร้อย อ้าวหางหลุด
หางหลุดเลยเหรอ
ช่วยไม่ได้มึงรีบเอง
ไหนหาง
นี่มันดิ้นอยู่ตรงนั้นอะ
รู้ไหน
นั่นไงหางนั่นไงหาง
เดี๋ยว
นี่ไง
นี่หางครับ ดูตรงโคนหางที่มันหักนี่
เห็นยัง
โอเค เดี๋ยวขอถ่ายตัว
มาดิ เฮ้ย ตอนนี้
ไป
มาเต็มที่ดาราออกกล้อง
โอเค
อ่ะนะ
ตรงนี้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 
เนี่ย ไอตัวเก่าไปไหนแล้ววะ ดูแล้วครับ จ่ายอยู่ เดี๋ยวดูปลาอุ้ยทำไมปลาไม่แดกวะ ปลาแดกดิ ทำไมปลามันไม่ขึ้นมาแดกวะเนี่ยถ้ามันว่ายอีกทีนึงนะ ปลาแดกดิ
หางมันขาดเหรอ
แดกดิปลาเฮียทำเฮียอะไรอยู่วะ
มาแล้วเงามาแล้ว ช่วยถุมลายดิวะสัตว์เอ้ย
ปลามึง
ไปแล้ว
เอ้ย
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นแล้ว
โอ๊ยเพิ่งจะมาเฮียมาซ้ายป่ะ
เอ้ยมึงลองเอา
ได้ทันทีเลย
นี่ขอจับฮะ
เดี๋ยวไปเดี๋ยว นี่นะครับ
มันเป็นยังไงเอกตัวมันอะ
อ่ะให้จับหางเอาดิรูปหางดู
มันเป็นยังไง มอสกาว
มันไม่มีเชื้อโรคหรอกมันสะอาดจับได้
เอ้ย
ไม่เคยจับจิ้งจกกันเหรอพวกมึงอ่ะ
มอสกาวจะไป
ถือดิ ถือดิ
กีตีมึงเคยจับปะ เคยเหรอ มึงใหญ่แหยงปะ
เฉยๆแต่ก็ใหญ่ๆนิดนึง
จับดิ อุ้ม จับดิ
จริงเหรอ โยกหางเลยเนี่ย พวกมึงนี่ไม่เคยจับกันจริงๆด้วยไว้ดูท่าถอย
หางมันอ่อนไหม
อ่อนดิ
หางมันสะบัดจนแบบขาดได้อะ
สะบัดเองขาดเลยเหรอ
สับมึงจะบิดหัวพ่อมึงเหรอ
มันนี่เนี่ย
เดี๋ยวนะ
ไปฉัน
เหี้ยมัน
ไปฉัน
ทำอะไรเอกดูดิมีน้ำเลย
ฉี่
ไป
เอกจิ้งจกฉี่
ปกติ
มันไม่กดทวารมันอะ
เดี๋ยวนะเจออีกตัวละ
แป้งตามมา
เอ้ยเจ๊
แล้วเปลี่ยนกบเป็นจิ้งจกแล้ววะ
มึงอยู่หลังเสาก็เสร็จกูสิ
เฮ้ยไปแล้ว
อยู่ไหนวะ อ๋อเจอละ เฮ้ย มึงมาเลยตื่น
นี่
ฮะ
เห็นปะ
ไอ้เหี้ยไม่เอายาถ่ายมาใครเอามามั่ง
มับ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  มับ ได้แล้ว
เอกเอายาถ่าย
แบงค์ฉาย มา
เอายาถ่ายมาปะเนี่ย โอ้ยโทษ
ข้าจิ้งจกเล่นกันดีกว่า
เฮ้ยเอกเสียงเหมือนซาบูสะเลย
เหมือนอ่ะ
เออที่ไอตัวปลาไอตัวปลาฉลามเมื่อเราโตะ
เหมือน
อ๋อฉันจะฆ่ามัน
ที่มัน
อย่างนี้ใช่ปะ
เออ
จิ้มจิ้มจิ้ม โอเค แกคงไม่อึใส่มือฉันใช่ไหมเนี่ยแหละคือสิ่งที่ฉันเกลียด
อ๋อวันที่1 กันยาชวนแมวไปดูหนังดิ
ดูตามัน
อีมันเออจริงด้วย
ถ้ากูไปอยู่ในสงครามเวียดนามนะกูจะบี้ไอ้พวกเวียดนามที่อยู่ในมือ
เอาไปเดียว
เอกไหนดูตูดมันดิเกมมันขี่ ขี่เหมือนขี่
เนี่ยศึกษาร่างกายไม่ได้ถ้าใครไม่เคยเห็นตัวจริง
ขี่ปากนะ
ไม่เคยเห็นมันใกล้ๆมาก่อน
เคยดีดหัวนะ
ไม่กล้าดีดหัว
เคยตอนเด็กๆเคยเอามันจะมีกำแพงอยู่ข้าเคยเอาเปล่าข้าเคยเอาไม้ไผ่อะไปตีมันตามกำแพงแล้วพอมันลงมาเบี้ยกูกระทืบซ้ำ
เอาหัวทิ่มเลย
แบบจิ้งจกอย่างนั้นแทบไม่เหลือเลยกูเหี้ยแต่เด็ก กูแบบก็บอลจับขี้ อ่ะกูใช่ป่ะอ่ะลอง จุดดิ ใช้ดี เฮ้ยถ่ายอะไรถ่ายร่าง ขว้างลงพื้นไหม วันนี้ชะตาขาดกับมือแล้วยมทูตมารอรับ
ก็ได้
เฮ้ยอย่าถ่ายกูดิ
โอเค
มึงอย่าถ่ายกูดิ
เอ้ยหัวเห็นไหล
มึงส่องไฟมาทางกูกูไม่ที่ถ่าย
ดูจิ้งจก
กูจะโยนกูจะฆ่ามันโยนกู
พอ
ปล่อยมันเถอะ มันนี่ดิ
เอกเดี๋ยวปล่อยขี้หน้าอาดีกว่า
ได้ก็โยน
โยนขึ้นเลยเลย
ฟ้า
ตายซะ
วัน
มอสหายมอสหาย
เอ๊ะ
ยังไม่ตายอยู่ข้างหลัง
เอา
ไม่รู้แล้ว
เอกปวดขี้ก็ไปดิ เอกยาปวดขี้ก็ไป
โอ้ยร้อน
มันจูจิ้มไปดีน่ะหลอดไฟร้อน
โอ้ย ปากดี กูเตะดีกว่า
เฮ้ยเอกมัน
เอ้ยยายเดี๋ยวโยน
ค่าไถ
ก็แล้วเฮีย
บอกให้เอาอี เฮ้ยเอกจิ้ม
อยู่ไหนวะ
ไม่ตายเรียกให้โตเลย
ตายยัง
ยังว่ายังเอกยังเอกยา
ฉันจะเอาให้มันตายทีเดียวเลยไง
เฮ้ยไม่ได้ใจมันตายเหรอ มันไม่ตาย
เพื่อให้แก
เฮ้ยเอกดูดิเลือดมันซึมเยอะ
ไปดี เพื่อให้แกไปดี
ไอ้เหี้ย ไอ้มัน
อุ้มแกไม่ควรดูภาพนี้นะ
ไอ้
คนใจไม่แข็งพอจะดูภาพนี้อะไรอ่ะ อะไร อะไร อุ้มอะไรดูด้วย อ่ะเหี้ยไปเลยไป หายตัวกันไปไปซะ ถ้ายังไม่ไปฉันจะฆ่าแก ไปสิ
เฮ้ยเอก
อ๋อได้แกไม่ใช้ปาก
นิ่งนิ่ง
ปากก่อน
ใช่เหรอ อะไรวะ
ข้าใช้เล็บข้าสิ